สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวโหลปลาขนาด สี่คูณแปดคูณหก นิ้วนะครับ ความกว้างจะเป็น สี่ ครับ ความยาวอันนี้ครับจะเป็น แปด แล้วก็ความสูงจะเป็น หก นิ้วครับ กระจกหนา สาม มิลครับ ซิลิโคนใสครับ อันนี้งานดีมากนะครับ ครับงานครับ เก็บงานดีมากครับ ช่างมีฝีมือครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแต่งตู้นี้ให้สวยดูนะครับ ผมจะใช้ของตกแต่งแค่นี้นะครับ เราต้องเอาของตกแต่งไปล้างกันครับ เมื่อเราล้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาตกแต่งกันครับ จะเป็นหินสะท้อนแสงนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำนะครับ โดยเราจะใช้น้ำที่ถ้าเกิดเราใช้น้ำก๊อกเราต้องค้างคืนไว้ประมาณหนึ่งคืนครับ เพื่อไม่ให้มีคลอรีน ไม่งั้นเดี๋ยวน้องปลาเราจะตายนะครับ นี่ครับ ค่อยๆเติมนะครับ เสร็จแล้วครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้สวยเนี่ย เราก็ต้องเอาไฟครับ มาติดตั้ง โอเคครับ เสร็จแล้ว นี่คือตู้แปดนิ้วนะครับ โหลแปดนิ้ว แนวนอนครับ